อ้าว สบายดีพ่อพี่น้อง พาพี่น้องสรงน้ำพระเนาะพี่น้องเนาะ ยามสงกรานต์หรือว่าปีใหม่พี่น้อง อยู่วัดป่าเนาะพี่น้องเนาะ วัดป่าหมอโพนเปื่อยพี่น้อง ติดที่ว่าอาจารย์เพิ่นพาสรงน้ำพระวัดป่า หลายอยู่พี่น้อง เด็กน้อยรอถ่าโต่งน้ำเพิ่น ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่ง สรงน้ำพระอยู่วัดป่าเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศวัดป่าบ้านกะเมาโพนเปื่อยพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง ออกมีต้นมาหลายอยู่พี่น้อง ก็ใจดวงจิตศรัทธากันมาพี่น้อง กำลังรอถ่าโต่งน้ำหอมพี่น้อง ไปรับหัวเป็นสิริมงคล ปีใหม่ปีเหมือน ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสิริมงคล ครูบาอาจารย์เพิ่นเฮ็ด พาพี่พาน้องมาเบิ่งมาชมบรรยากาศ ตามดูตามชมกันเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศรอบๆ จะเป็นประมาณนี้พี่น้อง วัดป่าเนาะพี่น้องเนาะ วัดบ้านก็ลงไปในคลิปก่อนๆ นี่วัดป่าพี่น้อง วัดป่าบ้านกะเมาโพนเปื่อยเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งมาชมกันพี่น้อง เฮ็ดกระโตงน้ำหอมเนาะพี่น้องเนาะ ไปรดน้ำดำหัวหั่น เป็นสิริมงคล ปีใหม่เดือนใหม่ บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง
ม่วนมัน
ตามดูตามชมไปนำกันพี่น้อง หลังที่รดพระพุทธรูปแล้ว เอามารดพระพี่น้อง รดน้ำครูบาอาจารย์เพิ่นล่ะ รดน้ำครูบาอาจารย์เป็นสิริมงคลเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ตามไปนำกันพี่น้อง
เต็มเลยเขาวัดไว้
ต่อแถวกันเข้ามาพี่น้อง เรียงคิวกันเข้ารดน้ำครูบาอาจารย์นะพี่น้องเนาะ วัดป่า กะไปส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ มาเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ติดตามคลิปต่อไปพี่น้อง ว่าสิพาพี่น้องไปคลิปหยังอีกเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อลงคลิปหน้าจะได้เห็นนะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง